หนึ่งป่าของเราจะกลับมาเหมือนเดิม นกทั้งหลายต่างเห็นด้วย พวกมันจึงช่วยกันบินโปรยเมล็ดไปทั่วป่า วันแล้ว วันเล่า เมล็ดค่อยๆงอกงาม ต้นไม้เล็กๆผลิใบขึ้น จนในที่สุดป่าก็เริ่มกลับมาเขียวชอุ่มอีกครั้ง เมื่อป่ากลับมามีชีวิต นกทั้งหลายก็มองเจ้ากาด้วยสายตาใหม่ พวกมันต่างพากันมากล่าวขอโทษที่เคยล้อเลียนและดูถูกมัน เจ้าคือผู้กอบกู้แห่งป่า และเป็นเพื่อนที่แท้จริงของพวกเรา เจ้ากาดำเพียงยิ้ม และยอมกลับไปอยู่ร่วมกับนกตัวอื่นในป่าอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่ในฐานะนกที่ด้อยค่า แต่ในฐานะวีรบุรุษผู้กอบกู้ผืนป่า ความงดงามที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอก แต่อยู่ที่จิตใจที่เปี่ยมด้วยเมตตาและเสียสละ แม้จะเคยถูกดูถูกหรือไม่เห็นคุณค่า แต่หากเรายังคงทำสิ่งดี วันหนึ่งความดีนั้นจะเปล่งประกายให้คนทั้งโลกได้เห็น